โอเค เรา มาดู กลับมาดูข้อ 12 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำทุกข้อจะได้ ลองตรวจดู นะฮะ ถ้า A และ B เป็นเซตจำกัดข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง ในโจทย์ลักษณะนี้ที่เขียนว่าข้อใดลักษณะนี้ถูก ข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้องเนี่ย เราพูดง่ายๆเราต้องพยายามหาเหตุผลในการแย้ง ว่ามันไม่ถูกหรือมีเป็นกรณีหนึ่งที่มันสามารถเป็นไปได้ นะ ถ้าเราแย้งได้หนึ่งอย่างเนี่ยก็แสดงว่าข้อนี้ไม่ถูกนะ อันแรกจำนวน A union B เท่ากับผลบวกของจำนวนสมาชิก A และสมาชิก B ถูกหรือผิด ปกติ A union B เท่ากับอะไรสูตรเท่ากับ NA บวก NB ลบ NA intersect B นะ สังเกตมันมีพจน์นี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะ จะมีลบ NA intersect B เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นถ้าเอามาบวกกันเฉยๆเนี่ย แสดงว่า มัน NA intersect B ไม่มี นะ ถ้าเรามีตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแสดงว่าอาจจะมีค่าหรือไม่มีค่าก็ได้ ถ้ามันมีค่า NA intersect B ฉะนั้นมันก็จะต้องมาหักออก ฉะนั้นข้อแรกก็ผิด นะ มันจะ มีบางกรณีที่ไม่เท่ากับ NA บวก NB นะ ข้อ 2 จำนวนสมาชิก A ลบ B น้อยกว่าสมาชิก A จำเป็นไหม ก็ไม่จำเป็น เราวาดแผนภาพขึ้นมา A ลบ B เท่ากับอะไร อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B คือระบายตรงไหน ก็อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B นะ มันอาจจะน้อยกว่าก็ได้ นะ หรือ อาจจะเท่ากับก็ได้ ใช่ไหม ถ้ากรณีที่เป็นยังไง กรณีที่มันไม่มีส่วนซ้อนทับกันนะ A ถ้าเป็นลักษณะนี้ A กับ B NA ลบ NB เท่ากับ NA นะ มันก็เท่ากับ NA ตัวเดิมนะ ก็อาจจะไม่จะเป็นต้องน้อยกว่า ฉะนั้นข้อ 2 ก็ผิด ข้อ 3 A union B คูณกับ A intersect B เป็นเซตอนันต์ โจทย์เขาบอกว่าอะไร โจทย์เขาบอกว่า A และ B เป็นเซตจำกัดนะ ฉะนั้น A union B ก็ต้องเป็นอะไร ก็เป็นจำกัด A intersect B ก็เป็นอะไร ก็เป็นจำกัด น้อยสุดก็อาจจะเป็นเซตว่างนะ เซตว่างก็เป็นเซตจำกัดนะ เซตจำกัดคูณเซตจำกัดก็ต้องเป็นเซตจำกัด ฉะนั้นเป็นเซตอนันต์ก็ผิดนะ ข้อ 3 ก็ผิด ข้อ 4 A union B เขาบอกว่าเป็นสับเซตของเซตของ AB ถูกหรือผิด A union B เนี่ย มันจะได้เป็นเซตอย่างเช่น A เท่ากับ 1 2 B เท่ากับ 2 3 สมมุตินะ A union B ได้อะไร ได้เซตของ 1 2 3 นะ เซตของ 1 2 3 นะเซตของ 1 2 3 เนี่ย เป็นสับเซตของสมาชิก A กับ B หรือเปล่า ก็ไม่เป็นนะ ก็ลองไปเขียนแจกแจงดูถ้าว่าไปแล้วเขียนแจกแจงตัวนี้ สมาชิกของ A มันคืออะไร มันกลายเป็นเซตของ 1 2 นะ B กลายเป็นเซตของ 2 3 อะไรที่เป็นสับเซตตัวนี้บ้าง นะ เซตของตัวนี้มีกี่สับเซตเอาดีกว่ามี2กำลัง2สับเซตเท่ากับอะไร4สับเซต4สับเซตถ้าถามว่ามีอะไรบ้าง ก็มีเซตว่าง ตัวแรกนะ ตัวที่2 1 2แล้วคอมด้วยเซต อันตัวที่3 2 3แล้วคอมด้วยเซตอีกทีหนึ่ง ตัวที่4มีสมาชิกของตัว1 2แล้วก็2 3แล้วคอมด้วยเซตทั้งหมดมีแค่4ตัว ฉะนั้นก็ไม่ถูกนะ ลองไปเขียนกระจายดูนะฉะนั้นตอบข้อ5ไม่มีข้อใดถูกในข้อ1ถึง4โอเคกลับมาดูข้อ14ต่อ ก็บอกว่าไงบ้าง A มีสมาชิก A B C D E F B มีสมาชิกเป็น A กับ B นะมีอะไรที่ซ้ำกัน มี A กับ B ที่ซ้ำกันนะ ก็บอกว่า X B เป็นสมาชิกมีเป็นสับเซตของ X แล้วก็ X เป็นสับเซตของ A เขาบอกว่าจำนวนเซตซึ่ง x โดยที่ b เป็นสับเซตของ x และ x เป็นสับเซตของ a เท่ากับข้อใด b เป็นสับเซตของ x b เป็นสับเซตของ x และ x เป็นสับเซตของ a b เป็นสับเซตของ x แสดงว่า A กับ B ต้องอยู่ใน X นะ ต้องมี AB เนี่ยต้องอย่างน้อยต้องมี AB ละเพราะเป็น subset ของ X นะฉะนั้นตัวที่เหลือเนี่ย A R อะไรนะ C D E F มีกี่ตัวอันนี้4ตัว พูดง่ายๆเรา fix A กับ B เนี่ยอยู่กับที่นะตัวที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือ C D E F มี4ตัว นั้นใน4ตัวนี้เราสลับไปสลับมามีทั้งหมดกี่ subset ก็คือ2กำลัง4ก็16วิธี ฉะนั้นก็มี2กำลัง4 subset ฉะนั้นก็มีจำนวนเซตได้ทั้งหมด16เซต16วิธี ตอบข้อ3มาดูข้อ16ข้อ16เป็นยังไง A มีสมาชิกตั้งแต่5เรามาเขียนเส้นจำนวน5ถึง20 5อยู่ตรงนี้ โจทย์ลักษณะคณิตศาสตร์เนี่ยเราต้องพยายามเขียนจากโจทย์เนี่ยแปลงให้เป็นรูปภาพต่างๆแล้ว B คืออะไร1ถึง15นี่ B นี่ A นะ B 1 15ฉะนั้นตัวที่ซ้อนกันอยู่คือซ้อนกันช่วงไหน ช่วงนี้นะ15ถึง20 15ถึง20ตัวที่ซ้อนกันมีสมาชิกกี่ตัว เวลาวิธีดูว่าเวลาตัวนับเรานับตั้งแต่5ถึง15มีกี่ตัว ทำไงเราก็เอา15ลบ5แล้วบวก1 15ลบ5ได้เท่าไหร่ ตัวแรกลบตัวต้น ได้10บวก1ได้11ทำไมเราต้องบวก1เวลาเรานับเส้นจำนวนนะ อย่างเช่นนับจากเลข0ถึง5 1 2 3 4 5จาก0ถึง5มีกี่ตัวนะเราว่า5ลบ0 5ลบ0หมายว่าไงหมายว่ามันยังไม่ได้นับ0ตัวนี้นะมันหักออกไปนะ มันหักออกไป ฉะนั้นเราเลยต้องบวกกลับมา1ตัวนะ ก็เลยต้องบวกกลับมา1ตัวเสมอเวลาเรานับตั้งแต่1 2 3 4 5ใช่ไหมลองไปไล่ดูนะ งั้น0ถึง5ก็มี6ตัวนะ โอเค เรามาดู อันนี้จะลบออกนะ จะได้ ให้รู้ หลักการเท่านั้นเองวิธีการนับ งั้น1ถึง20มีกี่ตัว ก็20ลบ1แล้วก็บวก1นะ ก็ได้มี20นะ ถ้า0ถึง20อ่ะ20ลบ0ก็ได้20บวก1ก็ได้21ตัว นะโอเค วิธีอันนี้เราทำได้2วิธี นะ เราทำได้2วิธี วิธีที่1กับวิธีที่2วิธีที่2จะเป็นวิธีที่ง่ายกว่านะจะเป็นที่เรานิยมทำวิธีนี้ นะเนี่ยทำให้ดูก่อนวิธี2เขาบอกว่า จำนวน subset ที่เป็น subset ของ A และไม่เป็น subset ของ B เราก็เอาจำนวน subset ของ A ทั้งหมดนะ ลบวิธีด้วยที่เป็น subset ของ B นะ จำนวน subset ของ A ทั้งหมด A มีกี่ตัว15ถึง20 15ถึง20มีสมาชิกกี่ตัว20ลบ5บวก1เท่ากับอะไร16ตัว นะ1ถึง15มีกี่ตัว1ถึง15 1 15 1ถึง15มี15ตัว นะก็15ลบ1บวก1ก็คือ15ตัว เมื่อกี้16ตัว โอเค ฉะนั้นวิธีของ A ทั้งหมดก็คือ16ตัวก็คือ2กำลัง16ลบด้วยวิธีที่ไม่เป็น subset ของ B ไม่เป็น subset ของ B เวลาเรานับเฉพาะตัวไหนเฉพาะตัวไฮไลท์สีเขียวนะไม่ได้นับทั้งหมดเอาตัวที่ซ้อนทับนะก็คือระหว่าง5ถึง15 5ถึง15มีกี่ตัวมี11ตัว ใช่ไหมลบด้วย2กำลัง11ทำยังไงดึง2กำลัง11ออก ข้างในเหลืออะไร ตัวนี้ทำไมดึง2กำลัง11ออกก็เปรียบเสมือนอันนี้เป็น11บวกด้วยอะไรอยู่ คูณ2กำลังอะไร2กำลัง5ใช่ไหมลบ2กำลัง11นะ ดึงตัวร่วม2กำลัง11ออกเหลืออะไร2กำลัง5ลบ1 2กำลัง11 2กำลัง5ได้32ลบ1ได้31ก็มาเขียนข้างหน้าแทน เท่ากับ31คูณ2ยกกำลัง11เป็นคำตอบ นะ อีกวิธีหนึ่งนะให้ดูไว้ให้เข้าใจว่ามันคิดได้2แบบนะ วิธีแรก เราก็ดูว่า ดูว่ายังไงเอ่ย x โดยที่ x เป็น subset ของ A และ x ไม่เป็น subset ของ B โอเค อ่ะเราดูตัวที่ซ้อนทับแสดงว่าช่วงไอตัวไฮไลท์สีเขียว5ถึง15เนี่ย เราต้องเอามา x เป็น subset ของ A 5ถึง15มีสมาชิกกี่ตัว5ถึง15สมาชิก11ตัว11ตัวดูนี้11ตัว นะ ฉะนั้นระหว่าง5ถึง15เนี่ยเราต้องเอามา นั้นกลายเป็น2กำลัง11วิธีนะ มีกี่สับเซตสลับไปสลับมาได้2กำลัง11วิธี นะ อีกตัวหนึ่งระหว่าง15ถึง20 10ก็16ถึง20ไอตัวนี้นี่คือเราต้องเอามาอย่างน้อย1ตัว ในตัวไอแรกนี่2กำลัง11เนี่ยที่มี11ตัวเราจะเอามาหรือไม่เอามาก็ได้ นะ แต่ไอตัวชุดหลัง ตัวนี้ ระหว่างตัวนี้ นะ เราต้องเอามาอย่างน้อย1ตัว หมายความว่าไง ตรงนี้สมาชิกคืออะไร16ถึง20มีกี่ตัวมี5ตัว16ถึง20มี5ตัว งั้น5ตัวฉะนั้นเราต้องคูณด้วยอะไร2กำลัง5ต้องลบด้วย1ก็คือลบด้วยเซตว่างออกไปตัวหนึ่ง นะ ว่าเราจะไม่เอาเลยไม่ได้เราต้องเอา นะ ฉะนั้นถ้าเราคิดออกมาลักษณะนี้ นะได้เป็นอะไร2กำลัง5ได้32ลบ1ได้31เหมือนกันคูณ2กำลัง11เนี่ยคำตอบเหมือนกันนะสังเกตว่าวิธีแรกมันก็จะคิดซับซ้อนเราใช้วิธีที่2ดีกว่านะ งั้น แนะนำวิธีที่2ในการทำ โอเค